สวัสดีวันอาทิตย์นะครับ ทักทายครับ เมื่อวานไปฉลองวันแม่ที่ไหนกันมา หืม เอ๋ สวัสดีครับ ทักทายนะครับ จากสาวๆหนุ่มๆบ้าน CuestHouse นะครับ เบนนี่นะครับ เบลล่า ปลาทู ครับ สุดหล่อของเรานะครับ อืม บูเวฟ อ่า พูดเผื่อไว้ทีนะครับ น้องทุกเห็นที่เห็นที่นี่ทุกตัวเป็นแมวจรนะครับ ใช้ว่าเป็นอดีตแมวจรแล้วกันอ่าแล้วก็ตอนนี้มีผู้อุปการะที่ ดูแลน้อง นะครับ แล้วก็ กำลังประสงค์อยากให้น้องมีบ้านถาวรนะครับ ก็ เอาละเริ่มแยบกันละแยบกันแล้วเมื่อกี้เห็นไหมเลี้ยงเสร็จแล้วก็แยบกันคู่นี้นี่ก็บางทีก็ตลกตลกนะครับอย่างที่บอกอ่ะโอเค ก็อยากให้น้องมีบ้านถาวรนะครับ ถ้าใครสนใจเดี๋ยวผมจะทิ้งเบอร์ไว้ให้ด้านล่างที่ description นะครับ อย่างเริ่มจากตัวสีดำนี้นะครับ สีดำนี่ก็ชื่อบูเวฟนะครับ เป็น แมวเพศผู้นะครับ อายุน่าจะน่าน่าจะแตะขวบแล้วล่ะ นะครับ แล้วก็ เข้าโปรแกรมวัคซีนฉีดยาแล้วนะครับ ตรวจเลือดตรวจเลือดหมดแล้วมาทุกตัวนี้พูดรวมไว้ก่อนเลยว่าตรวจเลือดหมดแล้วนะครับ ปลอด เชื้อโรคติดต่อทุกอย่างนะครับ จะเป็นหัดลูคีเมียนะครับ เลือดเอดแมวนะครับ แล้วก็แมวที่อยู่ในวัยที่ทำหมันได้ทุกตัวทำหมันหมดแล้วนะครับ ยกเว้นปลาทูที่อายุยังไม่ถึง นะครับ แล้วก็ตัวตัวสามสีนี่ชื่อเบลล่าครับ เป็นแมวเพศเมียครับ อายุก็ขวบกว่า ก็สามารถมาดูแมว ตัวจริงได้เลยนะครับ ที่บ้าน CuestHouse ครับ ก็เดี๋ยวจะทิ้งเบอร์ติดต่อสำหรับการสแกนบ้าน สกรีนบ้านเอาไว้ให้เอาไว้ให้ด้วยนะครับ ก็ติดต่อจากเบอร์นั้นได้เลยนะครับ นี่ครับน้องๆแมวนะครับ น้องแมวส้มนี่ชื่อเบนนี่นะครับ เป็นแมวขี้อ้อนชอบนอนบนตักนะครับ เบนนี่ เป็นแมวเพศเมียเช่นกันครับ อายุน่าจะสักขวบหนึ่งเหมือนกันครับ แล้วก็ปลาทูปลาทูนี่อายุยังไม่ถึงขวบนะครับ น่าจะสักหกเดือนโดยประมาณนะครับ เป็นปลาทูนี่เป็นแมวตัวเดียวที่ยังไม่ได้ทำหมันนะครับ เพราะน้องยังไม่ถึงวัยนะครับ อ่า ส่งงานด้วยนะครับ ส่งงานให้แม่หนูแม่น้องด้วย อ่า แล้วก็ สาวใหญ่แห่งบ้าน CuestHouse นะครับ แง่ขู่เลยฮะ อันนี้ก็ นิดนึงครับ ชื่อ เอ่อ ติ่มซำนะครับ เป็นแมวกลัวคน เขาไม่ใช่แมวดุร้ายใช้คำนี้ก่อน แต่เขาเป็นแมวที่ค่อนข้างกลัวคนมาก อาจจะเคยแบบ โดน คนหรือว่ามีประสบการณ์ไม่ดีกับมนุษย์มาก่อนนะครับ เขาก็เลยออกมาเป็นทรงแบบนี้ แต่ว่าเขาไม่ใช่แมวที่แบบอยู่ดีวิ่งมาตบคนอย่างนั้นไม่ใช่นะครับ แค่จะกลัวไม่อยากให้ใครเข้าใกล้เขา ก็สำหรับคนที่ ต้องการ แบบ ดูแลแมวละลายใจแมวที่เคยมีประสบการณ์ไม่ดีกับมนุษย์ให้กลับมามันรักคนได้อีกสักครั้งหนึ่งนะครับ นี่ตัวนี้เลยแนะนำ เขาดีขึ้นนะครับ ก่อนหน้านี้เขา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 กลัวเราหนักมากกว่านี้เยอะฮะ ตอนนี้เขายอมให้เราอยู่ใกล้อย่างขนาดนี้ได้บ้าง แล้วก็ บางทีก็ออกมาเดินเล่นข้างนอกบ้างอะไรเงี้ยครับ สุขภาพแข็งแรงครับแม่ติ๋มอ้วนกลมบล็อก คิดว่าถ้า เขากลับมารักมนุษย์แล้วก็ยอมให้เราสัมผัสได้เมื่อไหร่นี่น่าจะนุ่มเลยนะฮะตัวนี้ นะครับ โอเคนะครับ สวัสดีวันอาทิตย์จากบ้าน CuestHouse นะครับ เอ๋วดูท่านอนสุดหล่อ เธอนอนหมดสภาพมาก <laughs> พี่บูเวฟ อืมอืม โอเคครับ สวัสดีนะครับ